มีมาสองตัวไปนั่นี่คือท,ทางออกมาเนาะคนรวมไปคดมันไ่อขาวโต ได้หมดดอกกระยรไม่แช่ไงปัดเลยกำเรียวมุ่ในฟาแค่บืนหนึ่ง กำเรียวร้อยกำเรียร้อมันดรอะลุไทยก็ะเตาไปทีเรียบร้อยแร่งแต่แรนี่แหล่งไทยเออแต่ละแต่ละลองลองมานี่ lên lên gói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  hỏi hoa hoa băng râu hoa đợi cái lên nhàn.

Đó là nó, Lành dây nữa lành này đó, Nó mát, nó mát Nó bao giờ chào vui thời <laughs> เอออย่า้การมอเตอร์ไซค์จัดเลยร่มามื่อกตามแล้วนะจอดยจอดเลยมาใอ้การต่อใหการต่ออยว่ว่างนะนั่นจะแต่งานเยอะยังเออสุดๆนะฮะฮ่า่าก็มองข้าว ahead, man. Right?